กราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ มาชมภาพกีฬามันครับผม ใน เกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ครับ วันนี้เอาเจ้าสายคล้องมาเก็บสายไฟนะครับผม รับชมภาพ เมืองการกีฬาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อเพื่ออนุรักษ์ครับ สืบสานนกต่อนกเขาใหญ่ครับผม พร้อมกันครับ ว่าเจ้าสายคล้องให้เก็บได้บ่ครับผม
นี่
อ่ะลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
ขยับแล้ว นั่นเพิ่นไต่แล้ววันนี้ เอ้า
อ่ะ
คือบ่ขึ้นวะ
ขึ้นแล้วครับเนี่ยรอบนี้ขึ้นค้อนเลยนี่ ก็ได้เวลาพอสวัสดีครับ พี่น้องครับ ก็ได้เวลาพอสมควรนะครับผม ไม้นี่บ่เข้าแล้วครับบ่หมานไปเอาลงมาเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่หมานแล้วครับพี่น้อง นกต่อบ่ค่อยหมานครับ ก็ได้อำลาพาจากนะพี่น้องเนาะ ก็มีอย่างไรนะครับผม คลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ผมกับเจ้าสายคล้องก็สิ ลาพี่น้องแล้วครับผมสวัสดีครับ